ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการใช้โปรแกรมตกแต่งภาพนะครับ PicsArt นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะโปรแกรมนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับเป็นแอป เราสามารถที่จะ โหลดนะครับจาก Play Store เนี่ยมาใช้ฟรีได้นะครับโอเคนะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับที่เครื่องหมายบวกนะครับสีแดงๆตรงนี้นะฮะ นะที่กระพริบอยู่นะ นะครับตรงนี้นะเราก็คลิกเลยครับ ไปเลือกภาพที่เราต้องการที่จะนำมา ตกแต่งนะครับโอเคสมมุติผมต้องการ ภาพนี้เนาะอ่าโอเคมันขึ้นมาแล้วภาพที่ผมต้องการจะนำมาตกแต่งหรือแก้ไข นะครับ โอเคนะครับสมมติว่าผมจะ แก้ไขนะครับ ภาพนี้นะฮะใส่ข้อความด้านบนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวหนังสือนะครับเพิ่มข้อความนะครับเพิ่มรูปภาพแทรกเข้ามาได้เลยนะครับผมจะแทรกรูปภาพนะครับมาตรงนี้ นะเพิ่ม ภาพถ่ายมาตรงนี้เลยครับ คลิกตรงนี้เลยครับ เราก็ไป ไปเลือกภาพนะครับที่ อยู่ใน โทรศัพท์ของเรานะครับเราจะเอาภาพไหนขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเลือกขึ้นมา สักหนึ่งภาพนะครับ โอเคสมมติว่าผมเลือกเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ นะเรากดเพิ่มมุมนี้มุมขวาบนตรงนี้ที่เขียนว่าเพิ่มนะครับคลิกเข้าไป ภาพนี้มันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ โอเคเราก็สามารถดึงภาพนี้ให้เต็ม อ่านะครับ เห็นไหมสามารถเอาภาพมาทับแบบนี้ได้เลย นะครับนะโอเคนะฟิลพร้อมให้บริการทุกช่องทาง ออนไลน์ เห็นไหมครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เรามาใส่ตัวหนังสือหน่อย ตัวหนังสือ พิมพ์เข้าไปนะครับสมมติผมจะพิมพ์ตัวหนังสือว่ารายได้ นะจาก การ เป็น รายได้จากการเป็น ตัวแทน ดีลเลอร์นะ รายได้จากการเป็นตัวแทนดีลเลอร์ออนไลน์ รายได้จากการเป็นตัวแทนดีลเลอร์ ออนไลน์นะครับตัวแทน แล้วก็ ตรงนี้ อ่าอย่างนี้ดีกว่าไหมรายได้จากการเป็นตัวแทนดีลเลอร์ ออนไลน์ ซิมปันสุขโอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับโอเคอ้าวนะครับกดผิดกดผิด อ่ากด อ่าเมื่อเราได้ข้อความเรียบร้อยสิ่งตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็คลิกถูกนะครับเครื่องหมายถูกด้านบนตรงนี้นะ อ่าติ๊กที่เครื่องหมายถูกโอเคนะครับก็เลื่อนข้อความไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงที่มุมนี้นะ ให้ขยายข้อความขึ้น นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับลงมาด้านล่างตรงนี้เห็นไหมที่วงกลมเนี่ยที่เขียนคำว่าสีเนี่ยเราคลิกเข้าไปตรงนี้มันเป็นสีขาวอยู่เราให้เป็นสีแดง อ่า อ่าแดงให้ โอเค คลิกให้เป็นสีแดง โอเคไหมครับนะตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าอ่าด้านบนมันจะอ่านง่ายกว่า นะครับหรือเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะครับเราก็เปลี่ยนได้มาตรงนี้แหละซ้ายมือที่เขียนคำว่าฟอนต์ตรงนี้ฮะเราติ๊กที่ฟอนต์เลย แล้วก็เลื่อนนะครับอย่าไปเลือกฟอนต์ที่มีมงกุฎอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะนะครับตรงนี้เราจะเสียเงินนะครับต้องไปเลือกฟอนต์ฟรี นะครับเราลองดูสมมติตัวนี้สวยไหม อ่าตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับลองเลือกไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ หรือว่าเราชอบฟอนต์ไหนดูแล้วฟอนต์ไหนที่สวยงาม นะครับอย่าให้อย่าไปเลือกที่ฟอนต์ที่มีมงกุฎก็ใช้ได้นะครับเพราะเราต้องเสียเงิน แบบนี้ใช้ฟรี ไม่เปลี่ยนนะฮะมันก็ใกล้เคียงกัน ไม่ ตัวไหนดี อ่านะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้กว่าอ่านง่ายเนาะ อ่าเอาที่อ่านง่ายๆกว่านะครับเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ อ่าหรือเอามาไว้ข้างล่างตรงนี้ก็ได้อ่าดีกว่า มันจะอ่านง่ายๆหน่อยจะไม่รก อ่านะฮะเราดูตรงนี้ เราก็จัดดูความสวยงามครับ ว่าเราจะจัดไว้ตรงไหนให้มันดูสวย สวยงามนะครับไว้ข้างล่างตรงนี้ก็ได้โอเค มุมนี้ดีแล้วโอเค นะครับอ่ะ โอเคนะครับ เมื่อ เราได้ตามความต้องการแล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกด้านบนนี้อีกครับ อ่าเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับอ่ากดบันทึกอย่างไรเพื่อบันทึกภาพนี้ลงไว้ในเครื่องเราก็คือดูนะครับ ดูศรที่ชี้ลงมาตรงนี้นะครับเห็นไหม ติ๊กเลยครับ นะบันทึกลงแกลเลอรี่ภาพเรียบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราก็สามารถ back กลับ ปิดได้เลยนะครับไม่บันทึกร่าง นะปิดได้เลย เราก็ไปดูนะครับที่ มือถือของเรานะครับ ก็ไปที่ แกลเลอรี่ภาพของเราได้เลยนะครับ เลื่อนไปดูนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ PicsArt ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะภาพที่เรา ใช้เมื่อกี้เห็นไหมครับ ที่เราตกแต่งเมื่อกี้เห็นไหมแล้วเราก็สามารถที่จะแชร์นะครับ กดแชร์ตรงนี้ นะไปที่ ไลน์ ที่ Facebook ตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับ ง่ายๆ วิธีการ ตกแต่งภาพทำคอนเทนต์นะครับ ลองฝึกทำดูนะครับอันนี้ผมก็แชร์นะ สมมติกดแชร์นะฮะ แชร์ไปที่ ไลน์ มันก็จะ เราสมมติว่าผมแชร์ไปที่ ไลน์ ของ ผมเองนะฮะ อีก ไลน์ หนึ่ง เมื่อเรา แชร์ไปเห็นไหมครับเราสามารถแชร์ไปนะครับ แล้วก็ไปเขียนคอนเทนต์ นะครับ ข้อความนะครับ เพื่อประกอบในการเพื่อนำไปโพสต์นะครับ ในเพจของเราใน เฟซบุ๊กของเรา นะครับ หรือจะส่งไปให้เพื่อนก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาสอนกันอีกนะครับ